ขอบพระคุณหลายหลายเจ็ดตันป้าจุ๊บสวัสดีนะคะป้าจุ๊บ ขอบคุณนะคะป้าจุ๊บนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะเจ็ดล้านกำลังใจเมื่อไหร่มันจะเป็นร้อยอ่ะ <laughs> วันนี้จะลองขึ้นสักเท่าไหร่สิบครั้งดีไหม ให้มันเป็นดูมันจะเป็นร้อยไหม <laughs> อยากจะอันนี้นะคะเขาไกลบอกว่าเลิกห้าจ้าป้าจุ๊บก็พี่เหนือนะคะจ้าสวัสดีนะคะป้าจุ๊บนะคะ ขอบพระคุณน้องๆทุกท่านนะคะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นน้องๆเนาะ ขอบพระคุณนะคะคุณน่านกับคุณป้าจุ๊บสวัสดีค่ะน้องเก๋ก็หัวเราะนะคะเมื่อใหม่ก็เมื่อวานที่บ้านน้องฝนตกเยอะมากค่ะ นะ ถ้าตกกลางคืนก็ดีหน่อยเนาะ ตกกลางคืนจะดีหน่อย <laughs> แม่นางฝอยทองสวัสดีจ้าลองลองมาไลฟ์สดแนวตั้งอีกนะคะ ลองมาของเหนือนะ ของเรามีก็ไม่ดังนะ ลองมาของเหนือดูนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวอีกประมาณเอาขึ้นสิบนาทีพอนะคะ เนาะ ป้าจุ๊บก็ คุณเก๋ นะคะ คุณน่านก็เจวานะคะน้องเก๋ก็เจวานะคะเจวาสวัสดีค่ะ นะคะ ขึ้นสิบนาทีพอเนาะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นใหม่อีกนะคะลองดูนะคะเนาะ มันใหม่ก็สวัสดีค่ะแม่นางฝอยทองนะคะ แม่นางฝอยทองก็ป้าจุ๊บสวัสดีค่ะน้องเก๋บอกว่าเจ๊วาขึ้นยังกัลยาพาเที่ยวสวัสดีจ้าน้องกัลยานะคะสวัสดีนะคะ ป้าจุ๊บก็น้องม่อนไหม นะคะ แม่นางฝอยทองก็บอกขึ้นนะคะทำไมไม่ขึ้น มันไม่ค่อยฟังเลยไม่อยากขึ้นใช่ไหม ขอบพระคุณนะคะ นะคะ แล้วสิบล้านดวงใจนะคะขอบพระคุณนะคะ เมื่อไหร่มันจะโผล่มาสักร้อยเนาะ ป้าจุ๊บก็ คุณกัลยานะคะแม่นางฝอยทองก็พาเที่ยวสวัสดีค่ะ นะคะกัลยาพาเที่ยวนะคะน้องโอเล่ก็ป้าจุ๊บนะคะน้องเก๋ก็กัลยานะคะโอเล่ก็เจวา นะคะที่จริงอ่านตรงนี้ก็ได้เนาะอ่านตรงนี้ก็ได้ยังเห็นชัดอยู่ ขอบพระคุณนะคะป้าจุ๊บก็ส่งดอกไม้มานะคะ ขอบพระคุณหลายหลายคุณนั่นก็สวัสดีครับคุณเก๋คุณ สวัสดีครับนะคะคุณกัลยานะกัลยาก็สวัสดีคุณเก๋ครับน้องกัลยาใกล้จะครบหรือยังอ่ะ ใกล้จะครบหรือยังจ้านะคะถ้าหาชั่วโมงก็ยังก็เหนื่อยหน่อย <laughs> หาเหรียญก็เหนื่อยเหมือนกัน สู้ๆเนาะพวกเราเนาะ ขอบพระคุณนะคะนะคะ กัลยาก็สวัสดีครับแม่ฝอยทองครับนะป้าจุ๊บก็ มันอ่านไม่ทันป้าจุ๊บก็ ให้สติกเกอร์มานะคะเขาไกลก็ I love you I love you ป้าจุ๊บก็ให้หัวใจ พลังบวกมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายหลายอ๋ออีกหกร้อยเก้าสิบเก้าครับผมจะถึงสี่พันใช่ไหม หกร้อยเก้าสิบเก้านี่ก็ประมาณ ครึ่งสิบห้าวันเนาะ ถ้าสมมติว่าเราได้น้อยนะคะถ้าได้เยอะก็ดีหน่อยเนาะ กัลยาก็สวัสดีครับคุณ เขาไกล นะคะเขาไกลก็แม่นางฝอยทองนะคะขอบพระคุณนะคะนะคะ ขอบพระคุณมากมากนะคะม่อนใหม่ก็ให้หัวใจพลังบวกนะคะขอบพระคุณค่ะ นะ ขอบพระคุณมากมากนะ ตั้งกล้องสูงไปหน่อยเนาะ ตั้งกล้องสูงไปหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ป้าจุก็เยี่ยมเยี่ยมนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณกัลยาก็สวัสดีคุณนาคนครป้าจุก็ เยี่ยมเยี่ยมนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณหลายหลายขอบพระคุณมากมายนะคะ คุณนาก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ นะคะเดี๋ยวทำไฮไลท์หน่อยนะคะตรงนี้เนาะ